สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมนี่ฮะ บางคนไม่รู้นะว่าคนละครึ่งอ่ะเขาสั่งเป็นแก๊ปได้นะ เขาต้องเข้าไปในในในแอปอะเข้าไปในแอปใช่ไหมเราก็สั่ง เนี่ยเพื่อนเราเข้ามาที่แอปใช่ไหมเราก็จะเขียนว่าคนละครึ่งพัดเนี่ยดูตรงนี้มี Delivery เห็นไหม Delivery Food เห็นไหมคนละครึ่งพัดเราก็กดเข้ามาตรงนี้ แล้วเราก็หาร้านที่เราเออเราอยากได้แอปอะไรเรา
M M M
เออ เอ็ม เอ็ม เราก็หาร้านที่เราอยากจะอันนั้นเลยสมมติเราเป็น Grab Food อย่างเงี้ย ปึ๊บเนี่ยเราก็ดูว่ามีร้านไหนบ้างเนาะเนี่ย เราก็ search search ดูเลยเนี่ยเราก็ต้องโหลดแอปมา เราก็สั่งครับได้ผ่านอันนี้เลย ต่อไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่แต่โบชำนาญ แบบนี้ก็ออก แล้วมันมีสั่งอีกแบบหนึ่งจากตรงนี้
M
ตรงนี้นะ คนละครึ่งเนี่ยปุ๊บ เนี่ยแล้วเรามาตรงนี้ได้เลย Food Delivery เนี่ย เราก็ค้นหาร้านได้เลยใช่ไหม
คนไทยอ่ะ
เนี่ย ปุ๊บกดเข้ามาปุ๊บ
อืม
ตึ๊บ
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี่ร้านใกล้ฉันเนี่ยเราก็พิมพ์ได้เลยเนี่ยว่าร้านไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาเข้าร่วมมันก็จะขึ้นไง แล้วก็สั่งมาเลยครับเป็นแบบนี้เลยมันก็จะลดราคาเนาะ ลองดูเพื่อนบางคนไม่รู้นะ คนกงคนแก่ นี่ครับอย่างร้านนี้มาแดกแยกไฟฉายนี่เขาเข้าร่วมเนาะ ก็จากหกสิบห้าบาทเหลือสามสิบสองบาทห้าสิบอ่ะเออ เป็นข้าวผัดหมูโอ้ยกล่องเบ้อเร่อร้านนี้เขาโอ้ ข้าวผัดในราคาสามสิบสามบาทอาตีไปกลมๆน่ากินไหม
จะกินไง
น่ากินไหม
ครับ
หิวไหม
ครับ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เคี้ยวกัน
หิวจังครับเปล่า
เคี้ยวครับขา
ต้องมีคำลงท้ายด้วยมา
วัดเจ
อ๋อใส่ด้วยเหรออ๋ออันนี้ครับเหรอ
ตู้โด
เค็มหรือยังเดี๋ยวชิมดูก่อน
เอ็ม
กล่องแบบนี้มันไม่ใช่กล่องรักโลกเนาะ ไม่เป็นไรนี่เป็นไง สามสิบสองบาท
ล้าเจ้า
มะนาวมีมะนาวเฮ้ยทำไมเขา เขาน่าจะแยกเนาะดูดิ
อี
พอเขาเอามะนาวมาใส่มะนาวสุกเลยเออมะนาวก็จะเป็น
อี
เนี่ยเขาใส่มามันร้อนใช่ไหมล่ะ
น้ำกุด
อ่ะเดี๋ยวป้อนให้หนูกิน มาแดกแยกไฟฉายมาครับขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ อุกาสะอุกาสะดอกไม้ธูปเทียนชวลารูปนามและชีวิตพร้อมด้วยความปฏิบัติทั้งภายในและภายนอกและอาหารทั้งหลายเหล่านี้เอาไว้ดูดิ
กิน
ขอบูชาแก่พระโพธิญาณพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นทิพยานให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า
เ
นิพเพนะปโยโหตุให้ท่านพิจารณาอาหารที่เคยน่ากินน่าใช้น่ารับประทานอีกหน่อยก็จะกลายเป็นของเน่าเสียบูดผุพังก็เหมือนร่างกายของเราที่ต้องเสื่อมสลายกลายเป็นสิ่งปฏิกูลตามกาลเวลาตัวท่านก็เช่นเดียวกันเมื่อหมดลมหายใจจะทิ้งร่างกายลมหายใจจะไปที่ปลายจมูก
ไอ้สมุน โก้ รัสเซีย
จะทิ้งสังขารที่ขึ้นอืดเน่าเหม็นผุพัง หลังจากนั้นให้ท่านพิจารณาปล่อยวางมาที่ปลายจมูก
อื ม
ข้าพเจ้าขอเสพอาหารที่เหลือทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเป็นทานทั่วไปด้วยเถิดนะพระเจ้าข้านิพเพนะปฏิโยโหตุ กุมาโลมาโลมามะมะเอหิจิตังปิยังมะมะเอหิจิตังมหาลพังปิยังมะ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  กุมารีโลโมมะมะเอหิจิตังปิยังมะมะมาขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ โอมกึกกักหินผาหักมั่นอยู่ในหัวกูตัวกูคือกำแพงหัวกูแข็งคือหินทองโอมมัจกิจจักพามสวาหะอิสวะอุอะระภควาสาธุโอมหงเผาทัทุลีคงกระพันชาตรีสวาหะ
อัง รถ
คุคีติมะคุคีติอุคุคีติอะสาธุ
รถน้ำ น่ะ
นะโม หนูฟังป้านะ เวลาคนอื่นเขาสวดมนต์หรือเขาท่องคาถา หนูห้ามพูดอะไรแทรกกวนคนอื่นเขาเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ
ครับ
หนูต้องรอแล้วหนูก็ตั้งแบบมีสมาธิ ถึงหนูจะไม่สวดด้วยหนูก็มีสมาธิอย่ากวนคนอื่นเขาเข้าใจไหม
ตาเก่ง
ใครแสดง
นะ
เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธัมมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกองค์เพชรคงคาตีสวาหะ พระพุทธังเป็นกำแพงแก้วพระธัมมังเป็นกำแพงแก้วพระสังฆังเป็นกำแพงแก้วนะโมพุทธายาอ้อมล้อมตัวกูอ้อมล้อมครอบครัวกูศัตรูร้ายภัยภัยผ่านวินาศสันติอสังพิโลปุสสะภุพะวาโทโนอะมะมะวาวาอิราชาคตะลาสา
เอาโคกะตา
ติหังจโตโลทีนังอ่ะขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับสวดนานหน่อยขอโทษทีมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ชอบก็กดข้ามผ่านไปใครชอบก็ไปจำใช้ได้นะฮะมันเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลสมัยตั้งแต่โบราณมาแล้วเขาต้องมีการไหว้ขอกินข้าวขออะไรแบบนี้อ่ะขออนุญาตรับประทานนะครับ
อืม ขา
<laughs> ครับโอมจัมปุทรุปัญญาโอมปัญญามหาจัมปุกิริมิทินกังในวังอิกะวิติปสิทธิเตให้หนูอ่ะ
เข้าใจ เต
ประสิทธิเมให้ป้าป้าชิมก่อน
ครับ
สวัสดีครับถือมือข้างหนึ่งนะกินตรงนี้เลยชิมก่อน อืม
อืมเยี่ยม
อร่อย สิบเต็มสิบ รสชาติดี ป้าป้อนหนูบ้าง
ข้าว
เพราะมีรสชาติอยู่แล้วลูกชิมดูก่อนอ่ะ
เก็บ
นั่งลง
กุ้ย
นั่งกินข้าวเราไม่ยืนกินข้าวคนบ้าอะไรยืนกินข้าวเอา อ้าปาก
เอา
อืมเป็นไงบ้าง โอ้เป็นไงเยี่ยมไหม
อืม
นั่งลงนั่งลงไม่วิ่งไปไหนนั่งลง รสชาติดีนะแต่ก็ มีแบบ เขาเรียกนะ ผงปรุงรสเยอะหน่อยถ้าเป็นของเด็กก็ใส่ซอสน่าจะดีอ่ะใส่ให้ก็หน่อยก็ได้อ่ะมาเอาเลยเลือกมาอันนึงใส่สองอย่างไม่ได้เอาซอสหรือเอาซีอิ๊วขาว
รถ
ซอสเหรอ
สีขาว
เอาอะไรเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เอาซอสนะฝาเขียวนะโอเคไหม
ครับ
ใส่นิดนึงเหยาะๆให้มันกินหน่อย
อืมขาว
เอาไปเก็บพอแล้วใส่อย่างเดียวมันเค็ม
อืม
มันเค็มอยู่แล้วเนี่ยให้กินให้มีกลิ่นเฉยๆ โหหมูชิ้นเบ้อเร่อเลย โหดูร้านนี้เขาใส่ผักมาแบบตึงมากมี อะไรนะหอมใหญ่ คะน้าแล้วก็มะเขือเทศเลยชิ้นใหญ่ถ้าคนชอบกินนี่ก็ดีนะถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องสั่งใส่ผัก เออเก่งมากเก็บไว้ เขาไม่กินผักแล้วราชการโอ้โหหมูมาชิ้นเบ้อเร่อเป็นแบบสันในมัน กินไหมหนูกินผักไหม
อืม
เอาไหม ไม่กินผักแล้วเป็นไงหันหน้ามาดิ เด็กที่ไม่กินผักเป็นไง เป็นไงบอกป้า
ผีเกต
เด็กที่กินผักเป็นผีเป็ด ใครสอนแกเด็กที่ไม่กินผักก็จะไม่แข็งแรง เขาจะไม่มีสารใยอาหารเข้าใจไหม
ใหญ่
เออเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนเด็กอื่นแต่เขากินอันนี้อยู่เขากิน วิตามินเสริมที่เป็นผักที่เป็นหมีใช่ไหมหนูกินหมีผักใช่ไหม
ครับ
อืมเขาเป็นแบบของเด็กเด็กไม่ชอบกินผักเขาจะทำเป็นเหมือนแบบ
เย่เย่
เยลลี่หมีเคยรีวิวไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลงมั้ง อ่ะถือว่าร้านนี้โอเคอ่ะ
โอ้
อืม
อ๋อ
เยี่ยมไหม
อืม
โอเคไปเพื่อนลองสั่งกันดูแล้วกันร้านไหนที่เข้าร่วมเนาะ หมูด้วยเนี่ยหมูเขาเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะโมไม่ชอบ
อืม อืม
เอาไหมมะเขือเทศไหม
อืมอืม
คะน้าไหม
อืม
เอาอะไร
ข้าวค่ะ
ข้าวกับอะไร
ผัก
ข้าวกับไข่เหรอแล้วก็หมูเอาไหม เอาหมูไหม
ป้าผัด
เออหมูด้วย ตาตัดให้
ผัก
หนูจะกินไหมล่ะผักอ่ะ
อืม
เอาไหม
อืม
มาอย่าวิ่งอย่าอย่าอย่านั่งลง
อืม
แอบแอบแอบอ่ะ
อ้าว
แอบบนผักแอบบนผักเป็นไงบ้างลูก ไปไหนนั่งลง
อืม
เคี้ยว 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 โอเคไหม เคี้ยวนะเดี๋ยวดูเพื่อนๆดูว่าคำนี้เขาจะกินหมดไหมแอบบนผักนิดนึงอ่ะ โอเคไหม เออน้ำน้ำเดี๋ยวให้เรากินข้าวให้หมดปากแล้วก็กินน้ำโอเคไหม โอเคไหม เคี้ยวกลืน
อืม
ที่ป้าป้อนมาให้กินได้หมดแหละ เคี้ยวเคี้ยวกลืนเอามาเอาแตงกวาไหม
อืม
เอาไหม
อืม ละเกาละเกา
แตงกวานี่ดีนะ อะไรนะ
ละเกา
แตงกวาเนี่ยมีประโยชน์เยอะมาก ทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็
เกา
เยี่ยมด้วย
เกา
มีวิตามินเยอะ
เกา
อะไรนะ
เกา
แตงกวาไหมล่ะอยากมีวิตามินไหมล่ะเอา
อืมอืม
นะปากเลยหมดปากยัง
อ่า
เฮ้ยเก่งนี่หว่ากินได้เว้ยกินได้โอเคโอเค
ที่
เอาไหม
อืม
<laughs> ลาไปด้วยคำนี้ ถ้ากินคำนี้ได้คือเก่งมากเอาอ้ำชะงักชะ <coughs> ชะงักชะงัก
อืมอืม
เป็นไง ดีมันอร่อยจะตายที่หนูกินได้อ่ะ คำนี้มีมะเขือเทศมีคะน้าด้วยเคี้ยว เคี้ยว
อืม
เคี้ยว อู้ ได้นั่งลงนั่งลง
อืม อืม
นั่งลงโดนอะไรโดนอะไร
ก็หัก
โดนอะไรนะ
ก็หัก
<laughs> รู้มากว่ะอ่ะโอเคคำต่อไปไม่ป้อนละไม่ป้อนผักละกินสองคำเขินเก่งละ เร็วๆเพื่อนๆให้กำลังใจอยู่เร็วๆ คุณลุงป้าน้าอาให้กำลังใจหนูอยู่กินให้หมดคำนี้เร็วๆเอาเร็วเร็วเร็วกินไม่ต้องเอฟเฟกต์ไม่ต้องโยงหัวเรากินข้าวเราไม่ได้เข้าผับมองหน้า
อืม อืม
ห้ามหลบสายตามองหน้า เออยิ้มด้วย โอ้โหกินข้าวแล้วยิ้มหวานโอ้โห กินให้หมดคำนี้ละปาไม่ป้อนผักละปาสัญญาโอเค ปาจะเอาแต่ เฮ้ยดูนี่กินไปยุบเหมือนกันเยอะกันนะจะเอาแต่หมูกับข้าวให้โอเคไหม
อืม
เรืออร่อยเลยนะเพื่อนๆเนี่ยถ้าบีบมะนาวใส่เดี๋ยวรอเขากินหมดก่อน เอ้ยไม่รอเขาอิ่มก่อนเราค่อยกินนะ เคี้ยวนะเร็วเดี๋ยวหมดคำนี้ จบคลิปพอดีอ่ะเยี่ยม เคี้ยวคนเก่ง
อืม
เคี้ยวคนเก่งเร็ว
อืม
เคี้ยวเคี้ยวกลืนกินหมดแหละเมื่อกี้คำแรกหนูก็กินผักไปหนูไม่รู้เหรอ คำคำนี้ใส่ไปสองก้านไง คำนี้ใส่ไปสองใบก็เลยดูเข้มข้นละมั้ง แม่เขาก็ไม่ไม่ชอบคะน้าไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่แม่เขากินกะหล่ำได้
ผัก
หนูก็กินได้เนาะกะหล่ำอ่ะเนาะ ได้ไหม เคี้ยว
ผัก
อ่ะจะหมดปากแล้วเอาปากดิ
ผักกูกู
เออเออเออไม่เอาผักหมูถูกอ่ะเอาปากดิ เออเอาปาก ผักเนี่ยเคี้ยวเนี่ย ป้อนคำใหม่ก็ได้ไม่ไม่ไม่เอานี่นะ ไม่เอาผักเนาะไม่เอาผักใช่ไหม
ผัก
เอาไหมผักอ่ะ
อืม
เออ หมูก็กินได้แต่ห้ามคำใหญ่เกินไปอ่ะ อืมเคี้ยวรวมไปเลยลูกกลืนไปเลย
อืม
เคี้ยวรวมไปเลย เช็ดปากหน่อย เอาเช็ดปากหน่อย เร็วๆหมดคำนี้แล้วจะปิดคลิปแล้วนี่เดี๋ยวดูป๊ากินให้ดูดีกว่าเนี่ย ผักเนี่ยที่หนูไม่ชอบเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ป๊ากินได้หมดหนูไม่ไม่ชอบผักมีประโยชน์เนี่ยหอมเนี่ย ทั้งหอม ทั้งมะเขือเทศทั้งคะน้าเนี่ยทำไมหนูไม่ชอบ
อืมอืม
มีประโยชน์มากป๊ากินดู
กู
แตงกวาด้วยเหรอป๊ากินแบบโชว์เลยเนี่ยโชว์ไปเลยเนี่ย นี่ ไง
อื
มีอะไร
ม
ปรบมือปรบมือมีอะไรบ้าง แตงกวามะเขือเทศคะน้าแล้วก็หอมใหญ่ดู ดูดูป๊ากิน
我打听
ดูป๊ากิน
嗯
ไงเยี่ยมไหม เยี่ยมไหม ตบมือ <laughs> ใครลูก ใครลูกอวยกูก็ได้วะ <laughs> คนอื่นไม่อวยลูกอวยก็เลยแล้ว <laughs> ตาแกแล้วอยากกินให้หมด เดี๋ยว
อืม
อยากกินให้หมดแล้ว
ข้าปู
อืมเคี้ยว กินได้ลูกเคี้ยวมันเก่ง
กู
ไปทำหมดปากแล้ว อืม หมด แต่ป๊ากินให้ดูอีกก็ได้แหมผักอะแค่นี้เรื่องกระจอกกระจอก
ขอเทศขอเทศ
นี่มะเขือเทศคะน้า เดี๋ยวป๊ากินคำนี้หมดเดี๋ยวต้องกินหมดนะโอเคไหม ถือว่าเป็นการแข่งกันโอเคไหม โอเคไหม เป็นการแข่งกันเนี่ยมีอะไรบ้าง เนี่ย เนี่ย อืม มีกระเทียมด้วยนี่ ใส่นี่ไปอีก นี่ นี่เป็นไงบับบับบับ
หมาเกา
บับบับเป็นไงดู
อืม
ดูให้เต็มตา ดูหรือว่าน้ำโมจะกิน ดู
หมากิน
ปลากิน ดู นะปลาเก่งไหม อยากกระโดดเดี๋ยวโดนพระเห็นไหมพระอยู่ข้างหลัง
ครับ
หมดปากยังโชว์ดิ
อ่ะ
เอ๊ะเก่งว่ะ ลองทำแบบนี้ได้นะถ้าอยากให้ลูกกินผัก ไปไหนอีกอะมานี่ นั่งลง จริงๆไม่ต้องใส่มะนาวแล้วนะเปรี้ยวจากมะเขือเทศ ร้านนี้อร่อย เยอะ ถูก แต่คนละครึ่งนะเหลือ สามสิบสองบาทห้าสิบตังค์สุดยอด ของหนูเอาไข่ด้วยนะนี่ไข่
อืม
อ้าวไปคำสุดท้ายแล้วไข่กับหมู
ไข่ อืม
อืมมันมีผัก เยี่ยมไหม
อืม
มามาบ๊ายบายก่อน
อืม
อ๋อเคี้ยวอยู่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ฝากติดตาม
สบายสบายสไตล์เราครับผม Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนครับผม เป็นคนดี
อืม
รักษาความดี และความดีก็จะรักษาคนดีเช่นเดียวกันครับผม ความดีทำยากต้องฝืนใจทำเอาหน่อยครับผม ทรงผมเรานี่
อืม
เหมือนทรงนี่แหละ
อืมอืม
หนูหิน
อืม
<laughs> ไปละ
อืมอืมอืม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
จริงๆเขาต้องห้ามพูดตอนที่มีอาหารอยู่ในปากด้วยนะรู้ไหมมันเสียมารยาทเข้าใจไหมครับ
ครับ
ไว้ด้วยสวัสดีครับ ฝากติดตามผมกับป๊าป๊าด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ผมเก่งไหมครับ
ครับ
ผมไม่ชอบกินผักแต่ผมก็กินได้นะครับ
ครับ ครับไข่
อร่อยไหม เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบ มันคนละคลิปกันอ่ะบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวป๊าเอาให้ไก่อ่ะบาย
บายบาย
ดีจ้าดีจ้าอะไร
นะเดี๋ยว
อีอีอะไร
ยาว โอ
พูดให้มันชัดๆสิ อีอีอะไร
อะอะ อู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 
จุกกระบุยจุกกระบุยน่ารักจังเลย บ๊ายบาย โอเคเรียบร้อย พระจตุโลก มาขอบคุณอาหารกัน พระจตุโลกพระยมกทั้งสี่ส่งน้ำอุทิศนี้เข้าไปในลังกาทวีปในห้องพระสมาธิที่เป็นที่ประชุมการใหญ่ของพระแม่ธรณี ขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นทิพยานผู้ว่าการในโลกอุดร ขอให้พระแม่ธรณีจงนำเอากุศลผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในวันนี้นำส่งถวายพระแม่โพธิ์ศพนำส่งให้ท่านเจ้าของทานนำส่งให้ผู้ประกอบทานนำส่งให้ผู้จัดอาหารนำส่งให้แม่ครัวทุกๆท่านนำส่งให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนำส่งให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เทอญ ทิพยนะปัจจโยโหตุพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานัง ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่บรรดาสัตว์ที่มีธาตุดินน้ำลมไฟบิดามารดาญาติกาทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมารับกุศลผลบุญในโอกาสบัดเดี๋ยวนี้เทอญทิพยนะปัจจโยโหตุสาธุสาธุขอบคุณอาหารมื้อนี้ครับ ขอบคุณอาหารมื้อนี้ก่อนเร็ว ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณครับสาธุ
ดาว